ร่วงอ่ะ ไม่พี่พี่ก็เอาออกดิโอ้โห
ไปนู่นแล้วอ่ะ
ไม่อยากเท่าไหร่หรอกไม่อยากเท่าไหร่หรอก
โอ้ย
อันอันนี้คือการรีวิวรอยสักมุมศิลปะต้องมีแต่ถ้าน้องจะขย่มมันก็สิทธิ์ของน้อง
ใช่
ใช่
เคยโดนอุ้มแต่งไหมฮะ
ยังไม่เคยได้อยากลอง
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
เอาละครับวันนี้มาพบกับอีกน้องอีกคนหนึ่งร้านไวโอเลตครับผมวันนี้มาอยู่กับน้องอะไรครับผม
น้องเกรซค่ะ
น้องเกดร่วงอ่ะ ไม่พี่พี่ก็เอาออกดิโอ้โห
ไม่อยากเท่าไหร่หรอกไม่อยากเท่าไหร่หรอก
โอ้ย ให้น้องเขาโชว์หลังหน่อยดีกว่า
รายการเราเนี่ยเป็นรายการที่แพ้ผู้หญิงที่มีรอยสักอันนี้อันนี้คนเล่นของไม่ใช่นี่เวลาเวลาของขึ้นขึ้นไง
เฮ้ยของขึ้น
อันเนี้ยเราให้โฟกัสที่รอยสักนะอย่าไปโฟกัสที่ท่าน้องอะไรเงี้ยไม่ได้อันอันนี้คือการรีวิวรอยสักมุมศิลปะต้องมีแต่ถ้าน้องจะขย่มมันก็สิทธิ์ของน้อง
ใช่
ใช่ประมาณนี้ฮะอืม
อ่ะ
เป็นไงฮะเป็นไงเป็นไงองค์จะลง
อ๋อ ใช่เหรอ
องค์จะลงลงที่ของกูตอนนี้ลงที่ของกูตอนนี้ตอนเนี้ยลงลงแล้วจริง
เวลาแบบว่าให้แฟนเนี่ยติดฟัน
เคย เมื่อก่อนจัดฟัน
หนังติดมาด้วยไหม
มึงไม่ขนาดนั้นนี่แค่แบบเป็นเส้นเป็นเส้น
อ๋อ
เนี่ยกูจะเป็นหุ่นแล้วมึงถามเลย
อ๋อพี่จะอยู่อย่างเงี้ย
เออเออเออกูพอละ
คิดยังไงกับผู้ชายที่ชอบก่อนแต่ว่าไม่ให้เรา
ไม่แฟร์ไม่ยอมแหละคือยังไงก็ไม่ยอมอ่ะ
เขาไม่ได้ให้เราแต่ว่าเขาลีลาดี
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องมาพร้อมควบคู่กัน
อืม
มึงจะให้น้องอยู่ท่านี้จริงๆถามจริง
เอ้าก็ผมเห็นพี่มีความสุข
จริง จริงๆใจคอมึงจะให้น้องอยู่ท่านี้จนจบรายการเลยเหรอ
<laughs>
ใจคอมึงเกินไปจริงๆ
อ่ะอ่ะลงลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เออโอ้โหตาย
นี่ อ่ะ
ได้สิได้สิเวลามีเซ็กเนี่ยท่าบังคับสามท่าที่เราต้องเลือกทำท่าหนึ่งอมท่าสองขึ้นท่าสามร้องครางเราชอบท่าไหน
เนี่ย
อุ้ยสามอย่างเลยเหรอ
แล้วผู้ชายเคยขอเราท่าไหนไหม
เพราะส่วนมากเขาจะขอเป็นข้าวหมา
อ่า เวลามีเซ็กนะกับแฟนเนี่ยเราเคยดูหนังโป๊แล้วก็มีอะไรกันไปด้วยไหม
ประจำ
เคยโดนอุ้มแต่งไหมฮะ
ยังไม่เคยได้อยากลอง
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
เราคิดว่าเซ็กเราเนี่ยเรื่องการมีเซ็กนะสิบ
ฮะ
สิบสิบนะเราให้เราเท่าไหร่ในตัวเรา
สิบเอ็ด
อุ้ยให้เกินด้วยแสดงว่า
แสดงว่าเราต้องมั่นใจว่าเซ็กเราจัด
สุดจัด
ก็
คำถามสุดท้ายดีกว่าเราเนี่ยชอบผู้ชายเนี่ยสไตล์ไหน
แบดแบดมีนวด
เร็วๆไหมแบดๆเร็วๆนะมีนวดอ้วนๆมีนวดอ้วนๆใส่แว่นใส่หมวก
ใส่แว่นไหมเอ้ยใส่ใส่หมวกไหม
ก็ก็ได้นะถ้าจังหวะนั้นก็ไม่ติด
เฮ้ย
ไอ้ยังกูว่าเป็นรายการไอ้ยังหนีไม่กลับบ้านหรอก เนี่ยตอนแรกกลับความเรานะสุดท้ายไปยูเทิร์นวน ถ้าน้องพูดนะเอาจริงเอาจริง
อ่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมให้ปิดตาก่อนผมจะให้น้องเขา
ติดตา
โอ้ยลิ้นสั่นลิ้นสั่นลิ้นืสั่น
อ ม
ลิ้นสั่นเมื่อกี้ลิ้นสั่น มาแล้วครับสำหรับสาวกที่ชอบเหล่าสาวๆต้องที่นี่เลยครับแอดขับเจ็ดสมัครง่ายเล่นง่ายจ่ายโคตรไวสมัครกันเลยครับบอกเลยว่าได้มีทุนได้เสียวกับน้องๆกันอย่างแน่นอนจ้า
ฝากร้านไวโอเลตไปด้วยนะคะที่นี่เด็ดทุกอย่างเด็ดจริงๆต้องมาลอง
น้องๆใจเกินร้อยทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะได้รู้ว่าสวรรค์แถวศรีนครินทร์เนี่ยมันเป็นยังไงไม่ไกลด้วยนะเรามาจากลาดพร้าวใช่ไหมประมาณสองชั่วโมงกว่า
ไม่ไกลเท่าไหร่
มาแล้วมาที่นี่ที่เดียวคือไม่มีผิดหวังจริงๆมันจบทุกอย่างสุดท้ายท้ายสุด
อย่าลืมนะครับ กด
อ่ะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel นะครับอย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับติ๊ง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 แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมจะเป็นร้านไหนไปดู
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณฮะ